สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกที่ลึกซึ้ง และชวนให้ขบคิด กับวรรณกรรมอันทรงพลังอย่าง The Vegetarian โดยฮันกัง นักเขียนชาวเกาหลีใต้ ผู้คว้ารางวัล Booker International Prize มาแล้วครับ The Vegetarian เมื่อการไม่กินเนื้อคือการปฏิวัติชีวิต เคยไหมครับที่บางวันตื่นมาแล้วรู้สึกอยากเปลี่ยนชีวิตแบบหน้ามือเป็นหลังมือ บางคนอาจจะแค่เปลี่ยนทรงผม บางคนอาจจะเริ่มออกกำลังกาย แต่สำหรับตัวละครหลักของเราในวันนี้ เธอเลือกที่จะเลิกกินเนื้อสัตว์ครับ ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่รับรองว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาอย่างที่คิดเลยล่ะครับ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวของการเป็นมังสวิรัติธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการสำรวจจิตวิญญาณอันเปราะบาง การต่อสู้ภายในจิตใจ และการแสวงหาอิสรภาพจากพันธนาการของสังคม ตัวละครหลักของเรา ยองเฮ คือหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่ง ที่จู่ๆก็ตัดสินใจเลิกกินเนื้อสัตว์อย่างเด็ดขาด หลังจากที่เธอฝันร้ายซ้ำๆเกี่ยวกับความรุนแรงและเลือดเนื้อ การตัดสินใจครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องส่วนตัว แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวาย ความขัดแย้ง และการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีใครคาดคิดในชีวิตของเธอ และคนรอบข้าง นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องราวทั้งหมดเท่านั้นนะครับ ใครฟังแล้วติดใจ ผมแนะนำให้ไปหาซื้อหนังสือฉบับเต็มมาอ่าน รับรองว่าคุณจะได้รับประสบการณ์การอ่านที่กระตุ้นความคิดอย่างลึกซึ้งแน่นอน การปะทะกันของโลกภายในและโลกภายนอก The Vegetarian แบ่งเรื่องราวออกเป็น 3 ส่วนหลักๆ ซึ่งเล่าผ่านมุมมองของตัวละครที่แตกต่างกัน ทำให้เราได้เห็นภาพที่ซับซ้อนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเข้าใจความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ มุมมองของสามี ในช่วงแรกสามีของยองเฮคือผู้เล่าเรื่อง เขาเป็นตัวแทนของสังคมที่ยึดติดกับขนบธรรมเนียม ความคาดหวัง และความปกติ เขาไม่เข้าใจการเปลี่ยนแปลงของภรรยา และมองว่ามันคือความผิดปกติที่ต้องแก้ไข ดราม่า ชีวิตคู่ที่เคยราบรื่น กลับเต็มไปด้วยความตึงเครียด สามีรู้สึกอับอายและผิดหวัง ที่ภรรยาไม่เหมือนเดิม เขามองว่าการไม่กินเนื้อของเธอคือการต่อต้าน และทำลายชีวิตที่เคยสมบูรณ์แบบของพวกเขาไปหมดสิ้น เขาพยายามบังคับให้เธอกลับมาเป็นเหมือนเดิม ซึ่งนำไปสู่เหตุการณ์ที่รุนแรงและบีบหัวใจ ข้อคิด บ่อยครั้งที่เราตัดสินผู้อื่นจากกรอบความคิดของเราเอง โดยไม่พยายามเข้าใจถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของสิ่งที่พวกเขาเป็น หรือสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ครับ มุมมองของพี่เขย ศิลปิน ส่วนนี้ทำให้เราได้เห็นมุมมองที่ซับซ้อนมากขึ้น พี่เขยของยองเฮ ผู้เป็นศิลปินที่ซึมซับความแปลกแยกและพลังจากการเปลี่ยนแปลงของเธอ เขาหลงไหลในเรือนร่างที่ผ่ายผอมราวกับต้นไม้ของยองเฮ และมองเห็นความงามที่บริสุทธิ์ในความบ้าคลั่งของเธอ ความหมกมุ่นของพี่เขยนำไปสู่การกระทำที่ก้าวข้ามเส้นแบ่งของศีลธรรมทำให้เรื่องราวเข้มข้นและบีบคั้นอารมณ์มากยิ่งขึ้นอีกครับ ข้อคิด ศิลปะบางครั้งก็สะท้อนความเจ็บปวดและความจริงที่สังคมมองข้าม แต่การตีความและการแสดงออกนั้นอาจนำไปสู่เส้นทางที่มืดมิดได้เช่นกัน มุมมองของพี่สาว ในส่วนสุดท้าย พี่สาวของยองเฮคือผู้เล่าเรื่อง เธอเป็นคนเดียวที่พยายามจะเข้าใจและปกป้องน้องสาว แม้ว่าจะไม่เข้าใจแรงจูงใจทั้งหมดก็ตาม ดราม่า การเฝ้าดูน้องสาวจมดิ่งลงไปในโลกของตัวเองเอง การต้องรับมือกับการตัดสินของสังคม และความรู้สึกไร้พลังที่จะช่วยเหลือน้องสาวได้ ถือเป็นความเจ็บปวดที่จับใจผู้ชมได้เป็นอย่างดี ข้อคิด ความรักของครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่บางครั้งความรักก็มาพร้อมกับความเจ็บปวดและความไม่เข้าใจ เราทำได้เพียงอยู่เคียงข้างคนที่เรารัก แม้ว่าเราจะเดินเข้าไปในโลกของพวกเขาไม่ได้ก็ตาม การแสวงหาอิสระที่อาจต้องแลกมาด้วยทุกสิ่ง แกนหลักของ The Vegetarian คือการตั้งคำถามถึงอิสระและการเป็นมนุษย์ เมื่อยองเฮปฏิเสธการกินเนื้อ มันไม่ใช่แค่เรื่องอาหาร แต่มันคือการปฏิเสธความรุนแรงที่ฝังรากลึกอยู่ในสังคม และในธรรมชาติของมนุษย์ เธอกำลังพยายามหลุดพ้นจากความเป็นมนุษย์ ที่เธอรู้สึกว่าแปดเปื้อนไปด้วยความรุนแรง เธอปรารถนาที่จะเป็นต้นไม้ ปรารถนาที่จะไม่ทำร้ายใคร ไม่ถูกใครทำร้าย All she wanted was to be a tree, a tree with roots deeply embedded in the ground, drawing sustenance directly from the ground. เธอปรารถนาเพียงแต่จะเป็นต้นไม้ ต้นไม้ที่มีรากอย่างลึกในผืนดิน ดูดซึมอาหารโดยตรงจากพื้นดิน นี่เป็นหนึ่งในประโยคที่สะท้อนความปรารถนาอันบริสุทธิ์ แต่ลึกซึ้งของยองเฮได้อย่างชัดเจน มันบ่งบอกถึงความต้องการที่จะหลุดพ้นจากวงจรแห่งความรุนแรงและการทำลายล้างของมนุษย์ และกลับคืนสู่ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ การตั้งคำถามกับความปกติ หนังสือเล่มนี้ชวนให้เราตั้งคำถามว่า อะไรคือปกติ และใครเป็นคนกำหนดความปกตินั้น เมื่อยองเฮเลือกที่จะแตกต่าง เธอกลายเป็นคนผิดปกติในสายตาของคนรอบข้าง และสังคม ซึ่งนำไปสู่การกดดันและการพยายามทำให้เป็นปกติ ความเปราะบางของจิตใจ The Vegetarian เผยให้เห็นถึงความเปราะบางของจิตใจมนุษย์ เมื่อต้องเผชิญกับความเจ็บปวด ความรุนแรง และการไม่เป็นที่ยอมรับในสังคม มันแสดงให้เห็นว่าบางครั้ง การหลีกหนีจากความเป็นจริงก็อาจเป็นทางออกเดียวที่เหลืออยู่สำหรับบางคน ให้กำลังใจในโลกที่ซับซ้อนใบนี้ บางทีการใช้ชีวิตก็เหมือนการพยายามจะถอดรหัสของคนอื่นนั่นแหละครับ กว่าจะเข้าใจว่าอีกฝ่ายคิดอะไร บางทีเราก็ถอดใจไปซะก่อนแล้ว แม้ว่าเรื่องราวใน The Vegetarian จะเต็มไปด้วยความเศร้าและดราม่า แต่ก็แฝงด้วยข้อคิดที่ทรงพลังสำหรับคนในยุคนี้ โอบรับความแตกต่าง เราทุกคนล้วนมีความแตกต่างและมีเส้นทางชีวิตที่ไม่เหมือนกัน การเรียนรู้ที่จะยอมรับและโอบรับความแตกต่างของผู้อื่นโดยไม่ตัดสิน คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ตั้งคำถามกับตัวเองและสังคม อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่สังคมบอกว่าปกติหรือถูกต้องเสมอไป ลองตั้งคำถาม ลองมองในมุมที่แตกต่าง และคุณอาจจะพบความจริงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ อ่อนโยนกับจิตใจตัวเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยความคาดหวังและความรุนแรง การดูแลจิตใจให้อ่อนโยน คือการปกป้องตัวตนที่แท้จริงของเรา พลังแห่งความเงียบ บางครั้งความเงียบของยองเฮก็สื่อสารอะไรได้มากกว่าคำพูดมากมาย มันคือพลังของการปฏิเสธที่จะมีส่วนร่วมในสิ่งที่เธอไม่เห็นด้วย และเลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบของเธอเอง หนังสือ The Vegetarian ไม่ใช่หนังสือที่อ่านง่ายนะครับ แต่มันคือประสบการณ์ที่น่าจดจำและชวนให้ขบคิดอย่างลึกซึ้ง มันจะทำให้คุณกลับมาตั้งคำถามกับชีวิต สังคม และความเป็นมนุษย์ของคุณเอง นี่เป็นเพียงบางส่วนจากเรื่องราวทั้งหมดในหนังสือ The Vegetarian เท่านั้นนะครับ หากคุณอยากสัมผัสพลังงานและความลึกซึ้งของวรรณกรรมชิ้นเอกชิ้นนี้ ผมขอแนะนำอย่างยิ่งให้คุณไปหาซื้อหนังสือฉบับเต็มของฮันกังมาอ่านด้วยตัวเองครับ แล้วคุณจะพบว่าโลกของยองเฮนั้นมีอะไรให้ค้นหาและเรียนรู้อีกมากมายครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ